ชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ดีครับ
ดียังไงอะ
ดีที่ไม่ตายครับ
จุดยืนของ เอ้าไม่ดีที่ไม่ตาย ดีที่เรายังมีชีวิตอยู่
ใช่ครับ
โยม โยมคิดว่าจุดยืนชีวิตของโยมอะมันมันมั่นคงหรือยัง
ก็ ในระดับหนึ่งครับ
คิดว่ามั่นคง
ครับ
โยมลองดูนกเพนกวินเนี่ย เนี่ย ลองมองดูอะเอากล้องมาที่นกเพนกวินเลยนะฮะ ลองดูที่ชีวิตเราอะจุดยืนของเรามันอยู่ตรงกลาง มันอยู่ในท่ามกลางแสงสว่างมากมายอะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งอะมันเกิด มีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่า มันแย่ มันเศร้าใจ มันแย่ใจนะ จิตมันตกไป แล้วถามว่าเมื่อใจเรามันยังมั่นคงอยู่ไหม
มั่นคง
มั่นคงอยู่ อ่ะสมมติถ้ามันเกิดอุปสรรคขึ้นมา เราจะทำยังไง สมมติเราต้องสละอะไรบางอย่าง เพื่อในสิ่งที่มันดีกว่านี้ เราควรจะทำเช่นไร อ่ะโยมลองเลือกเลยสิอ่ะ ถ้าเกิดจะต้องมีการสูญเสียอะไรบางอย่างขึ้นมา แล้วชีวิตมันจะอยู่ได้ไหม อย่าคิดหนักสิ คิดหนักใช่ไหมล่ะ เกมชีวิตอะ มันมีแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าไม่ในเกมในโลกออนไลน์อะแพ้ก็เริ่มใหม่ใช่ไหม
ใช่
แต่ในชีวิตจริงอะแพ้ก็เริ่มใหม่ได้ แต่สุดท้ายอะมันก็ไม่มี มันก็ไม่เหลืออะไร อ่ะลองเคาะดูสิ ดูสิจะไหวไหม เออ เออ เอ๊ะ เนี่ยเราก็ยังอยู่ได้ใช่ไหม คนมาว่ามาบ่นเราเราก็ยังอยู่ได้ใช่ไหมใครจะบ่นเลยแล้วก็ยังอยู่ได้เห็นไหมนะชีวิตเราก็อ่ะ อืมแล้วจุดจุดหนึ่งเอาดิ อ่ะใครจะรอดแล้ว อ่ะก็ได้เห็นไหมจะมีอะไรกับชีวิตเห็นไหม ชีวิตก็ชิวๆอยู่เราก็ยังมีจุดยืนอยู่ อ่ะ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  อ่ะ เนี่ยโอ้กล้าที่ต้องตัดสินใจ เออเห็นไหมต้องกล้าชีวิตมันต้องกล้าหน่อยเห็นไหมเอาดิ อืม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 เห็นไหมเราก็ต้องกล้าตัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัดสินใจเห็นไหมต้องกล้าตัดสินใจหน่อยเห็นไหมต้องกล้าหน่อยมาดูเดี๋ยวใครล้มอ่ะ อ่ะนะฮะ อ่า ชีวิตหลวงพี่ก็ต้องกล้าตัดสินใจอ้าวเอาดิ <laughs> เอาดิอ่ะ อ่าเห็นไหมสุดท้ายเราก็ยังมีจุดยืนอยู่เออว่าเรายังมีจุดยืนชีวิตอยู่เอาดิอ่ะ เห็นไหม อืมเห็นไหม <laughs> <laughs> เดี๋ยวเอาจริงดิ เอาเลย สุดท้ายชีวิตเราเหลืออะไรมันก็ไม่เหลืออะไรใช่ไหมมันมีความว่างเปล่า
ครับ
ถามว่าในเกมเราสามารถสร้างมาใหม่ได้ไหม
ได้
ได้ชีวิตจริงเราก็ทำได้เหมือนกัน อย่าไปยอมแพ้กับอุปสรรคเนี่ยทำมาให้มันเต็มที่ใช้ชีวิตมันเต็มที่เนี่ยร้านอะไรเนี่ย
กู๊ดไวท์คาเฟ่ครับ
เออเขาไม่ได้จ่ายหลวงพี่นะแค่พูดอะไรเฉยๆเออแค่นี้แหละรู้เรื่องแค่นั้นแหละ